สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Exam ยี่สิบสาม Example for You นะ วันนี้อยู่ในเกม Call of Duty โฟร์ Modern Warfare นั่นเองครับผมฮุเล่ฮุเล่นะฮะ ก็วันนี้อยู่ใน act ที่ สาม กันแล้วนะครับ ถ้ายังจำกันได้ในท้ายคลิปที่แล้วนะครับเจ้าสเคปเนี่ยได้สั่งยิงหัวรบ เอ่อ ยิง missile ไปสองลูกนะครับ เราก็เห็นว่ามันยิงขึ้นฟ้ากันฟิ้วฟ้าฟิ้วฟ้านะฮะ เราก็จะรีบไปหยุดมานั่นเองนะครับ ภารกิจนี้ชื่อว่า All In ก็คือการทุ่มสุดตัวหมดหน้าตักลงหมดหน้าตักเลยคือลุยเต็มที่กันเลยทีเดียวในการหยุดหัวรบพวกนี้ให้ได้นะครับ ไม่ให้มันไประเบิดที่ไหนนะครับ ก็ไป get inside ไอ ซี บี เอ็ม นะครับ ต้องเข้าไปด้านในนี้นะ โอเค เราเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับภารกิจนี้ Regular ไป ยังคงเป็นการปฏิบัติการร่วมกันระหว่าง เอส เอ เอส นะครับ กับ ยู เอส เอ็ม ซี เป็น Joint Operation กันนะครับ อืม นี่ก็เป็นภาพมาให้ดูว่า nuke นิวเคลียร์เนี่ยถูกยิง launch ออกมายังไงบ้าง ฟุ๊บยิงสองลูกนะ เป็นการคำนวณวิถีของมันนั่นเอง คือมันยังไม่ได้ยิงมาเร็วขนาดนี้หรอกนะ แค่คำนวณวิถีปึ๊บ ในหนึ่งลูกก็จะมีหกหัวรบนะครับ อัดอยู่ด้านในอีกนะ พอยิงมาปุ๊บจะแตกตัวออกกระจายออกไปทั่วเอ่อชายฝั่งของอเมริกานะครับ นี่ตรงนี้เป็นแนวให้ดูนะฮะ กระทบตรงจุดไหนบ้าง นิวยอร์ก บอสตัน ฟิลาเดลเฟีย วอชิงตัน โอ้โห กระจัดกระจายนะครับ มีผลกระทบอีกมหาศาลมากมาย นอกจากจุดกระทบที่กระแทกไปแล้วเกิดระเบิดแล้วเนี่ย ยังจะมีเรื่องของฝุ่นรังสีอะไรต่ออะไรอีกนะ โอเค มาคนมาเต็มอะตอนนี้นะ ไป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 นะครับ go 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 go
Sniper Team two is now in position.
ตามไปเรื่อยๆไป
We'll give you sniper cover and recon from where we are, over.
โอ้โหนี่ไงจรวดไปแดกครับ หมุนติ้ว ติ้ว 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 ไม่รู้แหละ ผมไม่แคร์ฮอแล้ว ผมหลบมาก่อน
This is Sniper Team two.
โอ้โหเย็ด
You got hostiles and light armor coming to you from the north.
มาอย่างนี้ละ เพื่อน อือหือ บุกเข้ามาอย่าง นี้ผมปาด
Suggest you get some C four out there and find some heavy weapons, over.
สาดไปเอ้ยระเบิดมือระวัง บูม throw smoke ครับ ใช้ เอ่อ เบอร์สี่นะ ในการขว้าง smoke ไป เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังจะต่อสู้ด้านหน้าเนี้ย มันไม่ใช่แค่กำลังคนปกตินะครับ มันเป็นไอ้นี่ด้วย เอ่อ เขาเรียกว่า รถข้าศึก ยานพาหนะข้าศึกนั่นเองนะครับ โอเค โอ้ปืนสั้น ใช่สิ โอ้โห เย็ด เยอะจริงๆ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค ยิงต้านไปก่อน โอ้โห ยานพาหนะข้าศึกมาปะ smoke ไปก่อน ตอนแรกเป็นแฟลชใช่ไหมระเบิดแฟลชเนาะ แต่ตอนนี้เป็น smoke smoke ออกดิ ออกดิ smoke smoke ออก ลงตรงกูก็ได้อะ ออกเดี๋ยวนี้ ก่อนมันจะหนักไปกว่านี้ ออกเร็ว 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 โอเค เราต้องไปแปะ ซี โฟ ที่รถนะครับ โอเค smoke ออกแล้ว ผมไปแล้ว ย่อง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  แปะ ซี โฟ ปึ๊บ ออกมา กด อืม ทำลายรถข้าศึกไปหนึ่งคัน
Bravo six, this is command.
เรียบร้อยครับ
Give me a sit rep, over.
ไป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 
Perimeter, approaching the gates to the silos.
โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปด้านในไซโลนะฮะ โอเค ยังไงดีเลยเนี่ยผม อืม อู้ ยิงลันช์กันมาแบบนี้ สโมกไปลูกนึงก่อนแล้ว เอ้าเฮียปลาติดขา โอ้ คือผมจะปาสโมกไง แล้วก็แบบว่าหลบข้ามกำแพงมานะครับ ก่อนจะยิงบู๊ต่อ มีอะไรชิค ยิงกับใครชิค โอ้โห ชิคยิงกับพวกนี้ ชาร์จเลยชิค ชิคชิค ยิงไปก่อนนะ เป็นชุดๆ อย่าไปกดแช่นะครับ อืมล่วงล่วงไปซะล่วงไปซะล่วงไปซะ เอาระเบิดมือคืนไปโอ้โหผมคว้างช้ากว่านั้นหน่อยนะ เรียบร้อย ระเบิดกลางหน้าผมแน่นอน อืมอืมอืมโอ้อ้าวอ้าชิค ให้ตายสินาย อย่าขวางทางลูกปืนได้ไหมเนี่ย นะข้าศึกก็มากันตึมไปหมดเลย เบอร์ห้ามาครับทุบ บล็อก อือหือ ต่ำไปหรือเปล่าผม โอ้ย โอ้ย หลบก่อน คู่นะ ต้องระเบิดเกียร์ตรงนั้นอีก นะ มีเพื่อนเราไปฮุกวงในไประเบิดเกียร์แล้ว ผมจะบุกเข้าไปตรงนี้ กดดันมันก่อน อือหือ ยัดไปเด็ เนี่ย จากลูกทูบไหมน้อง ไป เข้ามาด้านขวามือตรงจุดนี้จะมีเอ่อ intelligence ให้เก็บ อ่า เอาให้เรียบร้อยนะครับ เก็บไปซะ ไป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  ยี่สิบเจ็ดอันแล้วนะ โอเค เกตตรงนี้เปิดแล้วก็เช่นเคยฮะ หาจุดกำบังไว้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมียานพาหนะข้าศึกมาอีกสองคันกันเลยทีเดียว นะครับ และสโมกผมเหลือเท่าไหร่วะ เหลือลูกเดียวมั้ง ฮึบอ๋อ ถ้าเราไม่ใช้ไอ้นี่นะ ไม่ใช้สโมกนะครับ คือถ้าเราจะใช้ ซี โฟร์ แปะก็ได้นะ หรือใช้ อาร์ พี จี ที่ผมใช้ก็ได้เนี่ยนะ เอามาอีก เอามาอีกนะ อือหือ แต่ว่า จะกูจะไปหาหัว อาร์ พี จี จากไหนล่ะ โอเค คู่แล้วกัน ฮึบ โอเค ได้ช่องแล้วเว้ย ได้ช่องแล้ว ได้ช่องแล้ว แปะ สไลด์ไปแล้ว วิ่งออกมาตรงจุดนี้ กดระเบิด อืม ก่อนรถถังมาฐานปากกระบอกปืนมาตรงผมนะฮะ ไป ปุ๊บ ยังไงครับ ยังไง ข้าศึกมาตึมเลยไพบุกไปนู่นแล้ว เอาว่าตามไพไป อย่าให้ช้า อย่าให้ขาด ดาวคุณน้อง โอ้โห เชี่ยระเบิด เจนก่อนพี่ อ้า ลูกปืน จากไหน โอ้โห จากรถข้าศึกตรงนู้นนะฮะ เออ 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 เข้าหัวใจ ตายกันเลยทีเดียว เอาล่ะ อืม ทำลายไปซะ เอ้ย อาร์ พี จี กระสุนหมด จะแบกมาทำไมล่ะ ไม่ทิ้งไว้ ทำลายก่อน ห่างมาตรงนี้ โอเค เข้ามาด้านในตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมี อืม มี เอ่อ เขาเรียกให้เก็บ เขาเรียกว่าอะไรนะ Intelligence และแน่นอน อาร์ พี จี นะ หัว อาร์ พี จี เก็บซะ ก่อน Intelligence โอเค อ้าว ลูกปืนอีกแล้ว โอ้โห โอ้ย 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 เรียกเพื่อนเข้ามาก่อน เข้ามาเร็ว แก๊สเกิร์ต เข้ามา ยิงคุ้มกันข้าศึกให้ก่อน เดี๋ยวผมจะจัดการมาด้วย อาร์ พี จี อยู่ไหนกันเนี่ย มันหายไปไหนละ อืม โดนไม่ดีกว่า โดนนะ แต่ไม่พัง ต้องสับอีกสักหนึ่งนัดนะครับ พอจะมีไหม สำหรับหัวจรวด อาร์ พี จี เหมือนจะไม่มีแล้วอะ แต่ต้องใช้ ซี โฟร์ ซะละ ฮึบ สโมกไป รอสโมกทำงานก่อน อืม หมดแล้วสโมกผม ปื้อ สโมกออก สโมกออก เร็วเร็วเร็ว เออ ออก ออกมา ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ขว้างแล้ววิ่งได้เลย สโมกใช้เวลาสักพักในการปล่อยควันออกมา โอเค ควันมาแล้ว วิ่งเข้าไปใกล้ๆมาเนี่ย แล้ว โอ้ยเหี้ยเอ้ย อื้อหือ หันปากบอกปืนมาจนได้นะ ฮึบ ไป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  อื้อหือ ประชิด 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 สไลด์ แปะ ไปแล้ว ถอยออกมา ถอยออกมาแล้วกดระเบิด อืม กระจายกระจายฮะ ไป อ้าว กระสุน ปืน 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 อืม มานี่มา ไซโลเปิดแล้ว ระวังร่วงนะครับ ผมบอกไว้เลยระวังร่วงนะ มันเตรียมจะยิงอีกแล้ว แม่งง้างไปอีกแล้ว เปิดเพื่อ confirm โอเค โอเค ผมตึงกำลังมาถึงตรงจุดนี้แล้ว มีหน่วยเสริมมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ เคน ลูอิส ใครต่อใคร โอเค ตัด โอ้โห เอาโอ้ไอ้นี่มาตัดด้วย คือมึงเถื่อนมาก รู้ไหมกิ๊ก อืม เป็นคนแบกของหนักไปแล้วสำหรับทีมงานเรา ตัดทุกสิ่งทุกอย่าง อ่า โบ โอเค สิบเอ็ด เมตร สิบสอง เมตร สิบสาม เมตร ตอนนี้คือ standby รอ นั่นเองนะฮะ รอไป รอบุกเข้านั่นเองฮะ เอาไงฮะ ไปยัง คือทุกคนเขา โอเค ฮึบ อืม โรยตัวลงไปครับ ฟึบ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  โรยตัวลงมาด้านในนั่นเอง โอเค ก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สั้นมากๆ ให้ตายสิ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ใกล้แล้วนะครับสำหรับความเป็นจริงในการต่อสู้แล้วก็บู๊กับไอ้พวกนี้ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บายแจ้